สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ในข้อที่ 4 ข้อที่ 4 โจทย์ถามว่าหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์ภายในกี่ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุด ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่1ปีขอไข่2ปีคอควาย4ปีงองู5ปีจอจาน10ปี ข้อนี้ท่านตอบข้อไหนครับ ข้อนี้จะอยู่ในพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3 พ.ศ. 2562 ถ้าท่านได้อ่านกฎหมายฉบับนี้ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้อไหนครับตอบข้อจอจาน10ปีนั่นเอง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ10ปีตามพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 63/8 บัญญัติว่าหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึด หรืออายัดทรัพย์สินภายใน10ปีนับแต่ วันที่คำสั่งทางปกครองที่กำหนด ให้ชำระเงินเป็นที่สุด วรรค 2คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุด ในกรณีดังต่อไปนี้วงเล็บ1ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภายในระยะเวลาอุทธรณ์วงเล็บ2เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำสั่ง มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และไม่มีการฟ้องต่อคดีต่อศาลภายในระยะเวลา การฟ้องคดีวงเล็บ3ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษายกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วน และคดีถึงที่สุดแล้ว วรรค3นะครับ หากหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่ง ให้ชำระเงิน ได้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินแล้วแต่ยังไม่ได้ชำระเงินครบถ้วน และล่วงพ้นกำหนดระยะเวลาตามวรรคหนึ่งจะ ยึดหรืออายัด ทรัพย์สินเพิ่มเติมอีกมิได้ วรรคท้ายการขายทอดตลาดหรือจำหน่าย โดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการ บังคับทางปกครองที่ถูกยึดหรืออายัดไว้ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งเพื่อชำระเงินรวมทั้งค่าธรรมเนียม ค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายอื่นในการบังคับ ทางปกครอง จะกระทำได้ แม้ล่วงพ้นระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ซึ่งข้อนี้อยู่ในมาตรา 63/8 ของพรบ วิธี ปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 นั่นเองนะครับในข้อ 4 ทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งครับโจทย์ถามว่าหน่วยงานที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินภายใน กี่ปีก็คือภายใน 10 ปี นับแต่วันที่คำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุดนะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ มีทั้งหมด4 Facebook ด้วยกัน มีประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 1 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 2 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 3 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 4 และก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ในช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ และในช่องทาง TikTok ภาษาอังกฤษก็คือ @ประพันธ์2523 @prapun2523 นั่นเองนะครับ ข้อสอบชุดนี้นะครับ แนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 สามารถใช้ เตรียมตัวสอบท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไป หรือสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ในส่วนของอบต.เทศบาลอบจ.และเมืองพัทยา และที่สำคัญนะครับก็ส่วนราชการต่างๆและก็ที่สำคัญสุดก็คือภาคกของกพ.ในส่วนของกฎหมาย พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ออกด้วยนะครับในส่วนของกฎหมายนะครับในส่วนของภาคกของกพ.เป็นการเริ่มต้นนะครับถ้าท่านสอบผ่านภาคกของกพ.ท่านก็ไปต่อยอดในส่วนของ การสอบเข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆของสอบภาคขอต่อใน ตำแหน่งที่ส่วนราชการต่างๆเปิดสอบนะครับในส่วนของท้องถิ่นก็มีบางตำแหน่งนะครับก็ สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้สอบด้วย นะครับและในส่วนของสายบริหารก็ใช้ข้อสอบชุดนี้อยู่แล้วนะครับในกฎหมายฉบับนี้ออกอยู่แล้ว ท่านก็สามารถไป ใช้ข้อสอบชุดนี้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ ก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไป และก็สอบ คัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น นะครับ และก็ภาคกองของกพ ลองติดตามตามช่องทางที่ผมได้กล่าวมาแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok หรือช่องทาง Facebook นะครับ ลองไปติดตามดูเผื่อจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 4 ไว้เพียงเท่านี้ ในข้อต่อๆไปก็จะมาเฉลยเรื่อยๆ อัพลงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ท่านสะดวกช่องทางไหนท่านก็ไปติดตาม ชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 4 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ